สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจำกันได้หรือเปล่าเนาะ ลืมหมดแล้วมั้งครับ ลืมกันหมดแล้ว คุณพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใด ที่ อยากจะคุยด้วยก็เม้นเข้ามาได้นะครับ ทางศรีจันทร์เขาเสริมมาแล้วหายหมดเลยเนาะ สวัสดีครับเม้นเข้ามาได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
จงเทวะเนาะ
อืม อืม
ដាក់ងាត់ខ្លួនណាតាតាទៅ
ได้จุนะ
គឺទីបើបាត់បាត់បាត់ បាត់ទៅទៅ
ศรีจันทร์จันทำอะไรศรีจันทร์จัน
បាត់ទៅ
ศรีจันทร์ทำอะไร
จ้า
หืม สวัสดีครับเมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ เมนเข้ามาได้ครับห่างหายไปนานแล้วก็ ไม่ได้ ไลฟ์เลยครับ นะครับ พอดีจะมีชาวต่างชาติมา มาเยี่ยม พังศรีจันทร์และเจ็บ ที่พูดคุยกันไว้ เมื่อสักครู่ก็จะพา พอดีเขาไปทำบุญอยู่วัดป่าเจียงแล้วจะพาแขกต่างชาติมา เยี่ยมชมช้างก็เลยไปหาใครใครไปหาช้างที่เขากำลังดังก็ ไม่มีใครคนรับภาพเขาเขายุ่งอยู่ ผมว่างผมก็เลยรับเราก็รับ เมนเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สองท่านนะครับ อืมจะอยู่เดี๋ยว เมนเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ยังจำกันได้หรือเปล่าเนาะลืมกันหรือเปล่า หายไปนานมาก งานช้างก็ไม่ได้ไปกับเขาเลย เจ็บขาเลยไม่ได้ไปครับ เจ็บขามากเลย เป็นเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับคุณใบไผ่ครับสวัสดีครับหายไปนานเลย สบายดีครับสบายดีดีกันไหมครับคุณแม่ใบไผ่ครับ พูดถูกพูดผิดต้องขออภัยนะครับ เหมือนเข้ามาได้นะครับ เหมือนเข้ามาพูดคุยทักทายได้ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอนี่ก่อนดิว เดี๋ยวพี่ไป สแกนนิ้วมือก่อน สแกนนิ้วมือไปเซ็นชื่อด้วย ยังไม่ได้เซ็นเลยวันนี้ พอดียังไม่เอาที่เซ็นชื่อมาเมื่อเช้าไปเช้ากันมั้ง สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อ๋อไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่เนาะ ก็ขาไม่ดีก็บางครั้งก็เดินไปสามเก้าสี่เก้าทำไม่ไหวแล้วก็เลย จะทำยังไงเนาะเนาะ แล้วก็มือไม้ก็สั่นด้วยก็เลยไม่ได้ลงต้องขอไปด้วยนะครับ เย่เขาจะมาหรือเปล่า ที่คุยกันไว้เขาจะมาหรือเปล่าเนาะ ยายช้างยังไม่ได้ตัดอีก สวัสดีครับเมนเข้ามาได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ขีดท่านนะครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่บ้านเฉยๆนี่แหละครับ ก็ ไปตัด <laughs> ยายก็ต้องไปตัดกลางวันก็ไปตัดนะครับนี่พอดีสิฉันไม่จะกินหญ้าเก่งมากครับ เป็นหญ้า ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับเป็นหญ้าตามฤดู ก็เลย ตัดนะ เดี๋ยวสักพักนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี สองท่านนะครับสวัสดีครับ เมนเข้ามาได้นะครับเมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้ พอดีจะไป สแกนนิ้วมือก็ไม่ได้ไปครับ เกี่ยวข้าวเลยเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วครับคุณแม่ใบไผ่ เกี่ยวเสร็จตั้งนานต้นเดือนครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ เมนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เงียบจังเลย แม่เราก็พูดไม่เก่งด้วยสิ ลืมคำพูดมาแล้ว อืมได้ไม่เยอะหรอกครับก็ได้พอกินพอ พอได้ค่าเกี่ยวค่าเกี่ยวค่าอะไรครับ ก็ได้พอกินได้ค่าเกี่ยว แค่นี้ครับ เมื่อเช้าคอน พายยอดหลักก็มาเอาข้าวหนึ่งถุงปุ๋ย ไปครับ เขาบอกว่าไม่ให้ก็เลยให้เขาก็ถามไม่เออไม่ให้เหรอให้จริงๆด้วย ก็ไม่เยอะหรอกครับก็ได้ ผมก็ไม่ทราบครับผมไม่ได้ไป ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลยเขา ทำก็ทำผมก็อยู่ ของผมอย่างเงี้ย แบบว่าผมไม่มีรถขี่ครับขนาดเมื่อกี้เดินไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติดไม่ได้ไปเลยผม <laughs> อาจจะไปเซ็นชื่อสแกนนิ้วมือสักหน่อยไปแล้วเดี๋ยวสัก ทุ่มสองทุ่มก็เข้าไปก็ได้ ขนาดสตาร์ทรถเฉยๆมาใส่เฉยๆยังปวดขา <laughs> สวัสดีครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี สี่ท่านนะครับ สวัสดีครับมินเข้ามาได้นะครับ กลับไปมาไม่ได้ได้เขาเยอะหรือเปล่าครับ ครับ ก็ดีกว่าที่โดนน้ำท่วมแล้วก็ เกี่ยวไม่ได้ครับข้าวยังไม่มีเม็ดเมล็ดเลยครับ แล้วน้ำมาท่วมอย่างเงี้ยโอ้ยเสียหายเปล่าๆเลยครับขาดทุนยับเยินเลยครับ ชนาไร่หนึ่งก็ลงทุนประมาณสักหมื่นหนึ่งอะครับ น้ำไม่เยอะเหมือนเขาก็ พอได้แค่นี้ก็เอาไป พอดีมีนาอยู่ทุ่งเวลาก็ไม่ได้ไปดูสักครั้ง เลยได้ไม่เท่าเขานะครับ ได้ เขาได้เยอะ ไอเราก็ได้เน้นๆนะ ไปดู สองเดือนไปดูครั้ง อาจจะมีปะข้าวปะปนบ้างอย่างเช่นอะไรข้าวนกข้าวอะไรบ้างครับ ปะปนกันนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ได้ พอพอได้จากค่า เกี่ยวค่าไถ่แล้วค่าหวาดข้าวค่าค่าข้าวแล้วก็ได้ใช้นิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ พอได้เหลือค่าแรงตัวเองบ้างครับ เม้นเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เม้นเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งห้าท่านนะครับหายไปนานเลยหายไปนานจริงๆ ห้าเดือนกับหกเดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับพอดีตอนนั้นไลฟ์วันงานวันเกิดของ ชื่นใจอยู่ทีนี้ ช้างมา มานี่ครับ ช้างจะ มันอันนี้อ่ายื่นงวงมาจะจับโทรศัพท์มันตกใจ ก็เลยโทรศัพท์ตกไปเลยครับ ก็เลยไม่ได้อะไรตั้งแต่ตอนนั้นมา ฮะ หมอไหม หมอ เม้นเข้ามาได้นะครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ยังไม่มีโอกาสได้มาไลฟ์นะครับ สงสัยไม่ได้มามั้งครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไร คุยกันไว้ ไม่มาไม่เป็นไรครับ เขาว่าจะมาห้าโมงก็ไม่เห็นมาสักทีก็ไม่เป็นไรครับ พอดีเขาวิ่งหาช้างก็ไม่ชื่อมีเสียงช้างผมไม่มีชื่อเสียงของเขาก็เลย ก็เลย ทีนี้มันหมดที่หาเขาเขาเห็นผมผมพอดีครับเขาเดินเข้ามาหา เขาเลยมามาก็ได้ครับ ยินดีต้อนรับผมก็อย่างนี้ เขาก็ไม่มาแล้วมั้งครับ นานแล้วครับหรือว่ายังรวบรวม นักท่องเที่ยวต่างชาติ เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ที่ที่บอกจะมาสามสิบท่าน แต่ก็ไม่เห็นมา สวัสดีครับคุณพ่อแม่สี่ห้าท่านนะครับเหมือนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ ศรีจันทร์ก็กินหญ้าที่เกิดตามฤดูกาลนะครับไม่ใช่หญ้าที่ปลูกไว้นะครับ นี่ หญ้าที่ปลูกไว้ก็หมด กินหมดแล้วก็เลยไปเกี่ยวมาตอนเที่ยง เขาเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเกี่ยวหญ้ามา ข้างทางครับหญ้าเกิดข้างทาง ก็ ฤดูนี้ก็หญ้าจะมีดอกนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะมีดอกหมดเลยครับ วันนั้นศรีจันทร์ก็ไป งานวัด ตาตุ๋ยครับมันวัดบ้านตาดวัดป่าบ้านตาด เกือบไปไม่ทันเขา ศรีจันทร์ก็โอ้ยครั้งแรกเดินไกลขนาดนั้นครับครั้งแรกครับเดินไกลมาก เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับคุณพ่อคุณแม่จีทุกท่านนะครับ เห็นเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่จีทุกท่านนะครับ มันก็อาจจะ ดู เปิดๆไปหน่อยนะครับ เงียบมากๆเลยครับ ครับดิวสิ อะไรยายใจ มันลำบากครับไม่มีโซ่ครับ ไม่มีโซ่ล่ามเลยครับตอนนี้ โซ่มันสั้นครับ โซ่ยาวไม่ถึงสิบเมตรก็เลย <laughs> ไม่เอาไปเลี้ยง อาศัยว่าได้เลี้ยงข้างทางให้ ให้ไม่เจ็บกินหญ้าข้างทางบ้าง ว่างๆอย่างเงี้ย ไปไม่เจ็บกินหญ้าบ้างอะไรเงี้ย แม่แดงก็อยู่บ้านเนี่ยครับไม่ได้ไปไหนครับคุณแม่สำเริง แม่แดงแกก็สบายดีนะครับ แกคุยกับเมียใจอยู่ครับตอนนี้ ไม่รู้จะเหนื่อยใจข้างบนอะไร <laughs> เมนเข้ามาได้นะครับเมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ คุณพ่อแม่สี่ห้าท่านนะครับสวัสดีครับ เมนเข้ามาได้นะครับ อันช้างก็ไม่ได้ไปกับเขาเลย ตอนแรกว่ากะว่าจะไปวันหนึ่งก็ไม่ได้ไปครับตอนนั้นก็ ติดงาน มาถ่ายงานตาตุ๋ย แล้วก็ ฝึกช้างเดินหัดเดินนะครับหัดสีจันเดินโอ้โห จากที่งองแงมาก น้องชายไป เอามอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เอารถเอารถครับพาเพื่อนไปเอารถเมื่อกี้ครับ คอม สวัสดีครับคุณพ่อแม่สี่สามท่านนะครับสวัสดีครับ มินเข้ามาได้นะครับ อะไรมองหน้ามันของผม <laughs> เมนเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่สี่ห้าท่านนะครับ เมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ อืมเม ถ้าพูดตามตรงก็มีเชือกเดียวครับอีกเชือกก็ อย่างนั้นแหละครับเอาไปใช้หนี้เขาหนี้ธกสให้เขาหักเอาเงินเดือนไปเลยครับเลยได้แค่นี้ครับ ตามมีตามเกิดไป สวัสดีครับ เห็นกันมาได้นะครับ ศรีจันทร์ไม่เจอไม่เจอยืนโยกอยู่ ศรีจันทร์กินหญ้าเก่งมากกินหญ้าละเอียดมากเลยครับอะไรเหลือนิดหน่อยก็เก็บกินให้หมดเลยศรีจันทร์นะครับ เป็นช้างที่กินหญ้าเก่งมาก กินแบบไม่เหลือ หืม อ๋อวัดบ้านจินดาวัดป่าบ้านจินดา สวัสดีครับคุณพ่อแม่สี่สี่ท่านนะครับสวัสดีครับ เป็นเข้ามาได้นะครับ เป็นเข้ามาพูดคุยทักทายอะไรก็ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นั่งสี่ท่านนะครับ สีจันจัน เดี๋ยวเมื่อพบสบตาคนงามสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา เมนเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้องได้ เดินไปยืมรถเขา ไปเซ็นชื่อไปสแกนนิ้วมือแล้วผม ฮะ ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจจริงนะครับ ต้องได้เดินไป ยืมรถเขาแล้วไหม ต้องได้ยืมไป เดินไปยืมรถเขาไปสแกนนิ้วมือแล้ว เซ็นชื่อแล้ว อืมเชื่อ หายจริงหายจริง มาสแกนว่ามูดู สวัสดีครับคุณพ่อแม่จีสี่ท่านนะครับสวัสดีครับเมนเข้ามาได้นะครับ เมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ บ้านข้างๆก็ไม่อยู่ ไม่กล้ายืมเขาด้วยสิไม่ค่อยได้เดินไป นานแล้ว ต้องไปยืมเดินไปยืมบ้านนี้ บ้านพี่หาพี่เป็นญาติกันก็เลยต้องก็เลยกล้าไปยืม ไม่ใช่ โทรศัพท์เครื่องนั้นหายเออมันเสีย เลยจำยังจำเมลมาได้เครื่องนี้ก็ยังไม่มีไลน์ครับ จำรหัสไลน์ไม่ได้ครับ ก็เลย จะจะต้องเอาไปล็อกอินกับ Google แล้วครับกับ อันนี้ อะไร อีเมลครับ ต้องเอาไปล็อกอินกับ Gmail ทุกครั้งที่สมัครไปก็ไม่ได้จดไว้เลยครับ ขนาดโทรศัพท์เครื่องนี้ยังไม่มีซิมเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่มีซิมก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า ไม่เคยโทรคุยกับใคร
อืม
มา
ไปกัดต้นไม้
นะ
ลิงตา
ฮะ
ตามที่เรามอง
เออ หมดเลย
มา
จีดีไหนไป
บ้าบุตรวันมาเนี่ย
เกิดเป็นนักตู้
มา
เกิดเป็นจีบอย
แรงตัว
มอ
ฮะ
มอ
เออมอนะ
ฮะ
มอนะ
บดิง
โมง
มลิง
ฮะ
มอมลิง จีบอยกระบือเออ
มึงเล่ เอออัดเลือดเลย มอง
จูจู
คือบอก
มาอยู่ เป็นเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับคุณพ่อแม่ซีทุกท่านนะครับ <laughs> ข้าวเยอะๆได้ไม่เยอะหรอกครับแต่พอกินพอกิน แล้วเผื่อ ชาวบ้านนี่นะเผื่อคนที่เขา เครื่องกินก็เผื่อด้วยครับเผื่อทุกครั้งครับ บางครั้งก็ มาขอข้าว กินก็ให้เขาบาง เพื่อเพื่อเพื่อแผ่ครับคุณแม่เอง สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สามท่านนะครับสวัสดีครับเมนเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปเก็บน้ำมือแล้วครับ โอ้รถมาแล้วรถเข้ามาแล้วขี่รถผ่านเมื่อกี้เมื่อสักครู่ครับ ก็ต้องเดินไป ครึ่งโลครับ <laughs> เดินไปบ้านเขา ไม่เป็นไรครับ ไม่ถึงครึ่งหรอกประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว สู้ๆครับสู้ๆเดี๋ยว หาเวลาไปถ่ายคลิปลงครับยังไม่มีเวลาครับ ไม่ใช่มันมีอยู่เวลาแต่ว่าตัวเองเวลาเดินถ่ายคลิปมันเดิน ไม่ดูไม่ดีครับมันดู สั่นไหวมากเลย โทรศัพท์ กันสั่นก็ไม่มีนะ โทรศัพท์ไม่กันสั่นนะครับเครื่องนี้ เครื่องเก่าเก็บมาใช้ครับ เก็บมาซ่อมเอามาซ่อมซ่อมหมดประมาณ หกร้อยครับ สวัสดีครับคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับคุณพ่อแม่ซีท่านใด เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของศรีจันทร์และไม่เจ็บนะครับ สักพักก็จะมืดแล้ว อื้อหือ ศรีจันทร์กินเก่งมาก กินแล้วก็เดินเดินแล้วกินแต่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่จะยืนกินมากกว่าครับ อายุเริ่มมากแล้วเปล่าเนาะศรีจันทร์เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกธันวาก็ ถึงวันเกิดของนางยี่สิบหกธันวาครับ วันเกิดศรีจันทร์ แต่ยังไม่รู้เดี๋ยว นั่งใส่บาตรอย่างเดียวพอ เพราะเรา ไม่มีต้นทุนจะทำถึงขนาดนั้นเนาะ เมนเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางนั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป เซ็นชื่อไปสแกนนิ้วมือนะครับ เดี๋ยว พ่อแม่สแกนไม่ได้ครับสแกนได้แต่ผม แม่มือมือ มีรอยบาดนี้เดี๋ยวสแกน ลายนิ้วมือมาได้นะครับ แต่ผมมี สำรองไว้ทั้งสี่นิ้วครับช้างสองเจ็ดสำรองไว้ ทั้งใบหน้าด้วยใบหน้าผมก็สำรองครับ แค่เดินผ่านเขาถ้าเครื่องจะสแกนสแกนไว้หน้าผมแล้วคนอื่นเขา กำลังสแกนนิ้วมือ <laughs> เขาว่าติดแล้ว ผมเลยบอกว่าคุณอ่านชื่อดีๆว่าใครติด <laughs> พอชื่อช้างไทย ครับ ครับ คุณแม่ครับ นี่ก็มาค่อยมาใหม่ครับ งั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากเมตตาศรีจันทร์และแม่เจี๊ยบด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหา อ่าทำร่างกายให้สมบูรณ์เหมือนเดิมเดี๋ยว เดินถ่ายคลิปให้ดีดูดีกว่าเดิมครับ ยังไงต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ้านศรีจันทร์คนสวยของเรานะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีคอนเทนต์ต้องขอไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย See you again to next time.